สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้กับคุณหญิงชาแนลกับพามาเบิ่งอาหารสุดโปรดของคุณหญิงชาแนลคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คือสลัดโรลนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะ คุณหญิงมักที่สุดเลยค่ะ เพื่อนๆมักคือคุณหญิงชาแนลบ่คะค่ะ พอดีคุณหญิงชาแนลไปตลาดนัดเนาะค่ะเนาะไปเดินตลาดนัดวันจันทร์อยู่บ้านของคุณหญิงชาแนลนั่นแหละค่ะ ก็เลยได้สลัดโลมานะคะ2กล่องค่ะ กล่องละ25 บาทได้มา2กล่องก็50 บาทเนาะค่ะนะเบิดเนี่ยค่ะ50 บาทเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นดำๆนั้นบ่แม่นขี้ฝุ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้คือ สาหร่ายเนาะค่ะสาหร่ายสีดำอิหยังซี้เนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะที่อยู่กับ ชูชิเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะมีทั้งชูชิและกะสลัดโรลเนาะค่ะเนาะอาหารเพื่อสุขภาพวันนี้ คุณหญิงรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะเนาะจ้าก็เลยอยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ อยู่ทางเพื่อนๆแพงบ่คะทางนี้ก็บ่แพงเนาะค่ะเนาะก็พอก็ราคาก็สมเหตุสมผลนะคะ สมน้ำสมเนื้อ กล่องละ25 บาท คุณหญิงชาแนลก็ซื้อมา2กล่องเนาะค่ะเนาะก็50 บาทพอดีเนาะค่ะนั่นแหละค่ะแซ่บค่ะเจ้านี้น้ำจิ้มเพิ่นเฮ็ดโอ้สุดยอดของความแซ่บเลยค่ะแซ่บอีหลีค่ะ เพราะว่าคุณหญิงก็ลองแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะก่อนที่คุณหญิงรับประทานก็คุณหญิงก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะเพื่อนๆคะสีสันน่ารับประทานบ่คะค่ะ เห็นบ่คะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า